ล่องสะเปาที่เก่าเฮามีประเวณีไหลไป
ประเพณีล่องสะเปาเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม และประเพณีอันงดงามของจาวละกรที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ความผูกพันของแม่น้ำวังกับวิถีชีวิตของชาวลำปางจากรุ่นสู่รุ่น เทศบาลนครลำปางขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของจาวละกร 26-27 พฤศจิกายนนี้ ณ สวนสาธารณะพิรมทาน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เทศบาลนครลำปางเว็บเพจ
ล่องสะเปาที่เก่าเฮามีประเวณีไหลไปตาไปตัวสาย
เตรียมตัวพบกับโชว์สุดอลังการ ร้องเล่น เต้น กับวงดนตรีลูกทุ่ง YRC Combo โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เชียงใหม่ ดีกรีรองแชมป์รายการชิงช้าสวรรค์ 2022 ที่จะมาสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวลำปาง ในงานล่องสะเปาจาวละกร วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนสาธารณะพิรมทาน งานนี้มาม่วนกันเน้อ
แนะนำ2เส้นทางเที่ยวชมงานล่องสะเปาจาวละกรที่สวนสาธารณะพิรมทานค่ะ มาเริ่มกันที่เส้นทางที่ 1 กันเลยนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่บ้านดงชัย ขับตรงไปอีกจนสุดซอย แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับรถตรงไปอีกค่ะ งานล่องสะเปาจาวละกรก็จะอยู่ตรงขวามือค่ะ ตลอดเส้นทางนี้การจราจรเดินรถได้ทางเดียวเท่านั้นนะคะ และมาต่อกันที่เส้นทางที่ 2 ค่ะ เริ่มจากวัดดำรงธรรมจะเจอวงเวียนไก่ขาว เตรียมชิดซ้ายแล้วเบี่ยงซ้ายเข้ามาตรงสะพานพัฒนาภาคเหนือ จากนั้นเลี้ยวซ้ายอีกที ต่อจากนี้ก็ขับรถตรงไปอีกค่ะ งานล่องสะเปาจารกรก็จะอยู่ด้านขวามือค่ะสำหรับเส้นทางนี้นะคะ การจราจรเดินรถได้ทางเดียวเท่านั้นค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบและความปลอดภัยในการเดินรถค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับเส้นทางไปเที่ยวงานล่องสะเปาจารกรไปกันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 26-27 พฤศจิกายนนี้มาร่วมสืบสานงานประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยกับเทศบาลนครลำปาง
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกุณธิดาเมฆนภาพรในช่วงของเทศบาลนครลำปาง NEWS นะคะ วันนี้ 17 พฤศจิกายนแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณสัปดาห์เดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลล่องสะเปาจาวละกรกับเทศบาลนครลำปางของเราค่ะ เรามาติดตามในส่วนของภารกิจนะคะ ที่คณะผู้บริหารของเราได้ออกไปปฏิบัติกันรวมถึงข่าวสารสาระต่างๆ ที่นำมาฝากกันประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ เริ่มต้นที่ข่าวแรกของสัปดาห์นี้เลยนะคะ การสัมมนาโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชนที่มีรายได้น้อยในเขตเมืองครั้งที่ 1เช้าวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ นางสาวดวงเดือนชัยชนะ รองนายกเทศมนตรีนครลำปาง เป็นประธานในการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชนที่มีรายได้น้อยในเขตเมืองครั้งที่ 1 โดยมีผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสม.และผู้แทนชุมชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมราชาวดีเทศบาลนครลำปางโดยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครลำปางจัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประชาชนที่มีที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง บริเวณโดยรอบกำแพงเมืองเก่า คูเมืองและโบราณสถาน พร้อมแจ้งแนวทางในการปรับปรุงภูมิทัศน์ คูเมืองและแนวกำแพงเมืองเก่า ประจำปีงบประมาณ 2567 บริเวณชุมชนประตูม้า ชุมชนประตูตาล และชุมชนกำแพงเมืองด้วยค่ะ ในส่วนของข่าวที่2นะคะ เป็นเรื่องของคณะผู้บริหารของเราไปร่วมนะคะ ในกิจกรรมพิธีวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2566 ค่ะ เมื่อเช้าวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน นายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครลำปาง เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2566 โดยมีนายชัชวาล ชัยบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นณอาคารหอประชุมจังหวัดลำปางค่ะ ทางด้านของเทศบาลนครลำปางของเรานะคะ คณะผู้บริหารก็ได้ไปศึกษาดูงาน การเตรียมสร้างฝายชะลอน้ำในแม่น้ำวังเพิ่มอีก 4 แห่งด้วยกันนะคะ เมื่อวันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน นายเศรษฐวุฒิจีวสันติการ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครลำปาง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สำนักช่าง และเจ้าหน้าที่กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลนครลำปางได้เดินทางไปศึกษาดูงานแนวทางและขั้นตอนการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะคะ โดยมีนายพิภพฐานวุฒิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับนะคะ ด้วยทางเทศบาลนครลำปางมีนโยบายที่จะสร้างฝายชะลอน้ำในแม่น้ำวังในเขตเทศบาลนครลำปาง ช่วงท้ายฝายพับได้นะคะ บริเวณชุมชนบ้านดงชัย ไปจนถึงสุดเขตเทศบาลนครลำปาง บริเวณชุมชนศรีปงชัยจำนวน 4 แห่งด้วยกันนะคะ ในปีงบประมาณปีพ.ศ. 2567 เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค เพิ่มปริมาณน้ำใต้ดิน แก้ไขปัญหาวัชพืชในแม่น้ำ รวมถึงการจัดกิจกรรมทางน้ำตามประเพณีท้องถิ่นของชุมชน จึงได้เดินทางไปศึกษาดูงานเพื่อนำแนวทางและขั้นตอนต่างๆ มาปรับใช้ในการสร้างฝายของเทศบาลนครลำปางต่อไปค่ะ ในส่วนของการจัดกิจกรรมส่งเสริมนะคะ ในช่วงของเทศกาลล่องสะเปาจาวละกรนะคะ ทาง TK and Museum on Tour จัดกิจกรรม DIY สะเปาลอยน้ำค่ะ ช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ TK and Museum on Tour ได้จัดกิจกรรมอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมของชาวลำปาง ด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสประดิษฐ์สะเปาลอยน้ำหรือกระทงของชาวลำปาง ที่ยังคงหลงเหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทย เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนชาวลำปางและนักท่องเที่ยว ร่วมสัมผัสบรรยากาศและกลิ่นอายของวัฒนธรรมล้านนานะคะสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไม่ทันกิจกรรมเมื่อวานนี้นะคะ ก็หากว่าสนใจสามารถที่จะร่วมกิจกรรม DIY สะเปาลอยน้ำนะคะ ได้ในวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายนนี้ ณ บริเวณสวนสาธารณะพิรมทาน และลานศาลหลักเมือง และทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมที่เราจัดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
เราสองคนขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางทุกท่าน ใช้สเปาเอกลักษณ์ของจังหวัดลำปาง มาร่วมงานประเพณีล่องสเปาจาวละกร ประจำปี 2566 ในวันที่ 26-27 พฤศจิกายนนี้ครับ และในสัปดาห์หน้านะครับ ในวันที่ 22-23 พฤศจิกายน เราก็จะมีการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพในหลักสูตร การทำสเปาจากกาบมะพร้าวนะครับ ที่ห้องนิทรรศการหมุนเวียนมิวเซียมลำปาง เปิดรับสมัครแล้วนะครับ ตอนนี้รับจำนวนจำกัดเพียง 30 ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดการรับสมัครเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครลำปางครับ
ค่ะ และในส่วนวันที่
26-27 พฤศจิกายนนี้นะคะ ในงานล่องสเปาจาวละกอนนะคะ ก็มีกิจกรรม DIY สเปาลอยน้ำเหมือนกันค่ะ จะมี 2 สถานที่ด้วยกันนะคะ สถานที่แรกนะคะ คือสถานที่สวนสาธารณะพิรมทานค่ะ และสถานที่ที่ 2 นะคะ ตรงลานศาลหลักเมืองค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ บอกเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ
และในวันที่ 26-27 พฤศจิกายนนี้ มาร่วมสืบสานประเพณีล่องสะเปาจาวละกร เอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย และอย่าลืมนำสะเปามาร่วมงานกันด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาต่อกันเลยนะคะ ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงนี้ให้ฟังกันด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเชิญชวนร่วมงาน Night at Museum ลำปาง 2023 ค่ะ 10 ถึง 11 ธันวาคมนี้ขอเชิญเที่ยวงาน Night at Museum ลำปาง 2023 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้เมืองลำปางหรือมิวเซียมลำปางนะคะ โดยในวันที่ 10 ธันวาคม ก็จะมีพิธีเปิดงานกิจกรรม Night at Museum ลำปาง 2023 การแสดงขบวนวงโยธวาทิตจากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง การแสดงโชว์มายากล และหนังกลางแปลงค่ะ เรื่องพี่มากพระโขนงนะคะ วันที่ 11 ธันวาคม ชมการแสดงดนตรีบรรเลงจากโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง และหนังกลางแปลงเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะทั้ง2วันนี้ก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ให้ทุกท่านได้มาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งกิจกรรมแต่งแต้มศิลปะบนใบหน้านะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะจากลูกโป่ง กิจกรรมสมุดทำมือเล่มเล็ก กิจกรรมสร้อยข้อมือจากลูกปัดนะคะ ทุกกิจกรรมนะคะ ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพียงแค่ทุกท่านที่มาร่วมงานลงทะเบียนก่อนเข้างานนะคะ ในกิจกรรม Night at Museum ลำปาง 2023 ก็ฝากเชิญชวนด้วยนะคะ เราไปย้อนยุคกันไปชมหนังกลางแปลงด้วยกันค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่หลายๆท่านคงจะสนใจนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆจากกองสวัสดิการสังคมค่ะเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมงานฝีมือนะคะ เป็นประดิษฐ์สเปากาบมะพร้าวค่ะ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครลำปางได้จัดกิจกรรมงานฝีมือประดิษฐ์สเปากาบมะพร้าว เพื่อรณรงค์วัฒนธรรมประเพณีการล่องสเปาของลำปางดำเนินการพัฒนาทักษะอาชีพหลักสูตร งานฝีมือประดิษฐ์สเปากาบมะพร้าวให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนครลำปาง เพื่อเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพ และสืบสานวัฒนธรรมการทำสเปาของจังหวัดลำปาง ระหว่างวันที่ 22 และ 23 พฤศจิกายนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 16:30 น.
ณห้องนิทรรศการหมุนเวียนเล็กมิวเซียมลำปางนะคะ โดยจะมีการรับสมัครผู้เข้ารับการฝึกอบรมเพียงแค่วันละ 30 ท่านเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถสมัครได้ที่ Facebook แฟนเพจของกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครลำปางค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมการประดิษฐ์สะเปากาบมะพร้าวนะคะ ก็ลงทะเบียนได้เลยนะคะ มาถึงกิจกรรมดีๆเช่นกันนะคะ ใครที่มีฝีมือในเรื่องของการถ่ายภาพค่ะ มาเที่ยวงานล่องสะเปาจาวละกรแล้วนะคะ อย่าลืมบันทึกความประทับใจในการมาเที่ยวชมงานนะคะ แล้วก็ส่งมาประกวดด้วยกับทางด้านของงานประชาสัมพันธ์ของเราค่ะ ขอเชิญร่วมประกวดภาพถ่ายในงานล่องสะเปาจาวละกรประจำปี 2566 นะคะ เทศบาลนครลำปางกำหนดจัดงานประเพณีล่องสะเปาจาวละกรประจำปี 2566 ขึ้น ระหว่างวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์แห่งเดียวในประเทศไทย ความภาคภูมิใจของจาวละกรค่ะก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ ร่วมประกวดภาพถ่ายภายในงานล่องสะเปาจาวละกรเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงาน และเพื่อให้ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน นักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยที่มีใจรักในการถ่ายภาพนะคะ ทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น ให้มีโอกาสได้ร่วมกันสืบสานงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองในเชิงศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปะวิถีชีวิตของผู้คนต่องานล่องสะเปาจาวละกรนะคะส่งผลงานได้นะคะ ระหว่างวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายนนี้ จำกัดคนละไม่เกิน 5 ภาพนะคะ ส่งมาได้ที่ทางอีเมลนะคะ นครลำปาง.pr@gmail.com ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้นี้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้เราก็ฝากเชิญชวนทุกท่านค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะคะ แต่งกายชุดพื้นเมืองล้านนาค่ะ หรือว่าผ้าไทยมาร่วมกันนะคะ ท่องเที่ยวในงานล่องสะเปาจาวละกรกับเทศบาลนครลำปางของเราค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันค่ะ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันในช่วงของงานล่องสะเปาจาวละกรนะคะ สวัสดีค่ะ